สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับส่วนคลิปในวันนี้ก็เป็นข่าวสั้นแมนยูประจำวันที่ 16 กรกฎาคมครับโดยในวันนี้มันก็มีข่าวแมนยูอัปเดต เรื่อง ถ้าจะบอกว่าเรื่องซื้อขายมันก็ไม่ได้มีอัปเดตเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็จะมีข่าวเรื่องนักเตะเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างจอห์นนี่อีแวนครับที่ ตอนนี้เนี่ยเขาได้ออกจากเลสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยแล้วและตอนนี้เขายังไม่มีทีมสังกัดเขาก็ได้มา ฝึกซ้อมอยู่ที่แคริงตันก่อนนะครับเพื่อเรียกความฟิตเพราะว่าบ้านของจอห์นนี่อีเวนนะครับผมมันก็อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเขาก็ต้องใช้เวลาเนี่ยเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายของตัวเองนะครับเพื่อที่จะหาทีมใหม่ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับจอห์นนี่อีเวนได้ ทีมใหม่นะเร็วๆนะครับผม ก็อายุก็เยอะแล้วนะเขาก็คงเป็นช่วงท้ายอาชีพของเขาแล้วสำหรับจอห์นนี่อีเวนนะครับส่วนข่าวต่อ มานี่ก็คือนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ทยอยกันเข้ามาที่แคริงตันแล้วเป็นนักเตะชุดที่เป็นอยู่ในทีมชุดใหญ่นะเพราะว่าไม่ใช่นักเตะที่ไปนอร์เวย์นะครับนอร์เวย์เนี่ยเป็น นักเตะที่ ไม่ได้เล่นทีมชาติแล้วก็เป็นนักเตะดาวรุ่งนะที่ไปที่นอร์เวย์ส่วน ที่มาที่แคริงตันเนี่ยก็จะมีลุคชอมาคันเนฟอร์ดคาซิมิโร่บูโน่เฟรนเดสนะครับ ที่มาที่แคริงตันเพื่อจะฝึกซ้อมช่วง pre-season เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีภาพ หลุดออกมานะว่านักเตะเนี่ยทยอยกันมาแล้วมีอเลฮันโดกานาโชอีกหนึ่งคนนะครับผม ที่กลับมาเรียบร้อยแล้ว ก็ ผมคิดว่า แมนยูก็ต้องเร่งเสริมทีมนะเพราะว่าตอนเนี้ย นักเตะที่มีข่าวกับแมนยูมันก็เงียบเลยนะโอนาน่าเนี่ยก็คือ ก็คงจะเรียบร้อยนั่นแหละคือคงย้ายมาแต่ว่าคือตอนนี้มันมีอินเตอร์นะเขาติดปัญหาเรื่องที่ผมไปดูอ่ะอินเตอร์เนี่ยติดปัญหาเรื่องที่ ซื้อตัวลูกากูยังไม่ได้นะครับผมซื้อตัวลูกากูยังไม่ได้เขาก็เลยยังไม่ได้เดินดีลของโอนาน่านะแต่ว่าแมนยูเนี่ยติดต่อกับอินเตอร์ไปแล้วก็โอเคกันหมดแล้ว ก็เหลือแค่ทำสัญญากันนะตามข่าวนะนี่คือตามข่าวส่วนร้านมุดฮอยลุนเนี่ยคือ เหมือนแมนยูเนี่ยยังชั่งใจอยู่ถ้าแอตแลนตายังโกงค่าตัวอยู่เนี่ยก็คงต้องดูว่า จะไปพิจารณาเรื่องเมสันกรีนวูดหรือเปล่านะครับว่าถ้าฮอยลุนค่าตัวแพงเกินไปเนี่ย คงให้บอร์ดบริหารหรือว่าทีมที่จะเจรจากับกรีนวูดเนี่ยคุยเรื่องคดีของกรีนวูดที่มันเรียบร้อยไปแล้วว่ากรีนวูดเนี่ย ควรจะกลับมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์แล้วก็เล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับสำหรับ ของกรีนวูดถ้าฮอยลุนไม่ได้แล้วแมนยูตัดสินใจเอากรีนวูดกลับมาเล่นในฤดูกาลนี้ผมคิดว่าก็เป็นผลดีอยู่ ถึงแม้ว่ากรีนวูดจะล้างสนามไปเป็นปีแต่ว่า ด้วยพรสวรรค์ของเขานะผมคิดว่ามัน พอจะปรับเปลี่ยนกันได้นะ ก็อยากจะให้โอกาสของกรีนวูดเลยนะสำหรับตัวผมนะครับผมไม่ติดอะไรนะสำหรับตัวผมคือไม่ติดอะไรเลยถ้ากรีนวูดสามารถกลับมาได้แล้วก็เขาก็เพิ่งมีลูกด้วยนะ เพิ่งคลอดลูกออกมาเมียเขาเพิ่งคลอดลูกออกมาแล้วก็คงต้องอยากจะอยู่ที่อังกฤษต่อเพื่อดูแลลูกด้วยนะ ส่วนมันมีอีกข่าวหนึ่งมีกองหน้าคนหนึ่งนะครับที่ มีข่าวว่าแมนยูกลับไปสนใจอีกแล้วนั่นก็คือแฮร์รี่เคนครับแต่ว่ามันก็ยากหน่อยนะสำหรับดีลของแฮร์รี่เคนนะเพราะว่า แฮร์รี่เคนในตอนนี้เนี่ย คือหลายสื่อเนี่ยเขาบอกว่าแฮร์รี่เคนน่ะเขามีสโมสรในใจแล้วที่ออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์น่ะหลังจากที่เขา จะออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์น่ะสโมสรในใจของเขาก็คือบาเยิร์นมิวนิกนะครับเขาก็อยากจะไปบาเยิร์นมิวนิกมากกว่านะสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับผมก็แล้วแต่แฮร์รี่เคนแล้วกันนะ ผมมองว่าดีลของแฮร์รี่เคนถ้าต้องจ่ายเงินเยอะเกินไปมันก็ไม่ควรซื้อนะครับเพราะว่าอายุก็เยอะแล้วนะครับแฮร์รี่เคน คนนี้ ส่วนขานักเตะย้ายออกบ้างมันก็มีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็คืออเล็กเตเลสครับมีข่าวนะครับว่าอัลนาเซอร์ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับอเล็กเตเลส ไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียนะครับกองหลังของแมนยูอเล็กเตเลสนะครับที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยยืมตัวไปให้เซบีย่านะครับสำหรับอเล็กเตเลส ก็คงไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากแล้วแหละสำหรับอเล็กเตเลสนะครับ สำหรับคนนี้ไม่อยู่ในแผนแน่นอนแล้ว เตเลสนะก็จะประมาณนี้สำหรับข่าวสั้นแมนยูของเราในวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ มันก็เป็นอีกวันหนึ่งส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีคิวที่จะแข่งขันอีกทีวันที่19นะครับผมที่จะเจอกับโอลิมปิกลียงยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ส่วนข่าวสั้นแมนยูในวันนี้ผมก็น่าจะจบลงเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องToNCeด้วยนะครับส่วนคลิปวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วไป